ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะผมก็จะพามาลง Meteoric นะครับ ก็ลงได้ก็ต่อเมื่อตัวละครเราเนี่ยต้องเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะลงได้นะครับ ก็จะพามาเก็บออฟของกอนเคนะครับ แล้วก็ตัวละคร หก ดาวปิโต้นั่นเอง ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะเอาเซตนี้ไปเล่นเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นจอมบันบูนะครับ เป็นตัว เจ็ด ดาวจาก Star Pass นะครับผม โอเค เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ใส่ออฟลุงไว้ ก็ buff เงินนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปก็จะเป็นคูลเลอร์นะครับ เป็นตัว เจ็ด ดาวเหมือนกันนะ เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ใส่ออฟระยะ สี่สิบ ไว้ ตัวต่อไปก็จะเป็นคาตานะแมนนะครับ เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ใส่ออฟไฟไว้ ตัวต่อไปก็จะเป็นหนวดดำนะครับ เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ใส่ออฟของเจ้าตัวไว้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไอนะครับ เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ใส่ออฟลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ โอเค พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Meteoric นะครับ หรือว่า Meteor นั่นเอง อุกกาบาตนั่นแหละครับ โอเค ลุย โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกเลย เราก็จะไปหาจุดยุทธศาสตร์ก่อนเลยนะครับผม โอเค ผมจะเล่นข้างหลังแล้วกันนะครับผม จะเล่นในช่วงนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะวางไอก่อนเลยนะครับ ไอผมจะวางตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็เลือกเป็น normal นะครับ เปิด auto skip ไว้ด้วยนะครับ เราจะเล่นกันแบบ full auto skip เลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวรอขึ้นเว็บนะครับ โอเค ขึ้น wave ที่หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะอัพไอหนึ่งขั้นนะครับผม ก่อนขึ้น wave ที่สองนะ มันจะมีเงินเด้งขึ้นมานะครับ ก่อนขึ้น wave นะครับ ให้เราอัพไอได้เลยนะครับผม โอเค กดคูณสองได้เลยนะครับผม ผมก็จะคลิกไอรัวๆเลยนะครับ พอเงินเด้งมาแล้วเนี่ย ก็จะอัพได้เลยนะครับ โอเค โอเค อัพไปเลยนะครับ พอขึ้น wave ที่สองเนี่ยก็ เดี๋ยวเราจะอัพไอนะผมหนึ่งขั้นนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่สามนะ ก็รอเงินเด้งขึ้นมานะครับ ก็รอได้เลยนะ โอเค โอเค อัพได้เลยนะครับผม พอขึ้น wave ที่สามนะครับ ก็อัพไปหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็มาวางคาตานะแมนนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยวจะวางคาตานะแมนเนี่ย อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็รอเงินครบห้าร้อยนะครับ ก็วางได้เลยนะ โอเค แล้วก็รออัพไปนะครับ wave ที่สี่อัพไปหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็มาวางคาตานะแมนนะครับผม ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ วางขอบวงไอนะครับผม โอเค สองตัวนะครับ แล้วก็ทำการ buff ได้เลยนะครับ โอเค ก็รอขึ้น wave ที่ห้านะครับผม โอเค wave ที่ห้านะครับ ก็อัพไปหนึ่งขั้นนะครับ เราจะอัพไปกันสองขั้นนะครับผม โอเค ก็รอเงินนะครับ โอเค อัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สองขั้นนะ ก็รอขึ้น wave ที่หกนะครับ wave ที่หกอัพไปหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็วางคาตานะแมนเพิ่มนะครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอขึ้น wave ที่เจ็ดนะครับ โอเค wave ที่เจ็ดนะครับ ก็อัพไปหนึ่งขั้นนะครับ เราจะอัพไปกันสองขั้นนะครับผม wave ที่เจ็ดนะ โอเค สองขั้นนะครับ แล้วก็ทำการวาง cooler ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอ wave ที่แปดเนี่ย เราก็จะอัพ cooler นะครับผมขั้น max เลยนะครับ ตอนนี้ถ้ามีเงินก็อัพ cooler ได้เลยนะครับ โอเค wave ที่แปดแล้วนะครับ ก็เสก cooler ได้เลยนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ มาวางหนวดดำนะครับผม ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ปรับร้านนะครับผม โอเค ก็รอให้ cooler เคลียร์ไปนะครับ ก็กดคูณสามได้เลยนะ โอเค wave ที่เก้านะครับ ก็อัพไปหนึ่งขั้นนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ก็รอให้เขาเคลียร์ไปนะครับ ให้เรา cooler เขาเคลียร์ไปนะ โอเค โอเค มีเงินนะครับ ก็อัพไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ เป็นสองขั้นนะครับ wave ที่เก้านะ กดคูณสามได้เลยนะครับผม ก็รอ cooler เขาเคลียร์ไปนะครับ ส่วน cooler เนี่ยผมจะวางแค่ตัวเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยว cooler ผมจะปรับเป็น First Air นะครับ โอเคครับ หรือว่าไม่ปรับก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะปรับเป็น First Air นะ ให้เขาตีตัว A นะครับ โอเค คือเขาไม่ next wave ให้เรานะครับ เราก็ต้อง เคลียร์ wave นะครับผม โอเคครับ เคลียร์ wave เสร็จแล้วนะครับ wave ที่สิบนะครับ ก็อัพไอหนึ่งขั้นนะครับ โอเค ก็อัพไอยาวๆเลยนะครับผมจนถึง wave ที่สิบสองนะ ก็เล่นกันแบบชิวๆนะครับ wave ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็อัพไอหนึ่งขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราขึ้น wave ที่สิบสองนะครับ โอเค wave ที่สิบสองนะครับ ก็อัพไปเลยนะครับ หนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอขึ้น wave ที่สิบสามนะครับ เราก็ ต้องใช้เงินนะครับผม โอเค wave ที่สิบสามแล้วนะครับ ก็ปรับเป็นคูณหนึ่งนะครับ ขายคาตานะแมนข้างหลังเลยนะครับผม สี่ตัวนะครับ แล้วก็ทำการวางจอมันบูได้เลยนะครับ วางไปก่อนเลยนะครับผม โอเค หนึ่งตัว สองตัว สามตัว โอเค โอเคฮะ ก็เดี๋ยวรอนะครับผม ขึ้นเว็บที่สิบสี่นะ เพื่อที่จะเอาเงินนะครับ โอเค ก็มอนหายเลยนะครับผม เจอจอมันบูไปนี่หายเลยนะครับ โอเค โอเค ปรับเป็นคู่หนึ่งก่อนนะครับ ในช่วงวางตัวนะ โอเค ผมจะ auto time stop นะครับ เอาจริงไม่ต้อง time stop ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะหยุดเวลาแล้วกันนะครับ ส่วนการหยุดเวลาของจอมานบูเนี่ย คือต้องวางสี่ตัวนะครับ ถึงจะ auto ได้นะครับ ก็คือเขาจะวน วนได้นะครับผม ก็คือสี่ตัวนะ ปรับเป็นคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตัวแรกเลยนะครับ โอเค รอรูปนาฬิกาหายนะครับ ก็กดตัวที่สองเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอกดได้เลยนะครับ หายปุ๊บก็กดได้เลย โอเค แล้วก็ auto เลยนะครับ จอมันบูใช้สี่ตัวนะครับ โกโจใช้แปดตัวนะครับ ถึงเจ็ดตัวเลยนะครับ ส่วนโจทาโร่เนี่ย ใช้แค่สามตัวนะครับผม โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดคูณสามได้เลยนะครับผม โอเค เหมือนว่าเขาจะไม่เด็กเว็บให้ผมอีกแล้วนะ โอเค ก็เคลียร์เว็บไปเลยนะครับ เออผมก็งงเหมือนกันว่า ทำไมเขา ไม่เน็กเว็บให้ผมนะ โอเค ก็รอคูลเลอร์นะผมเคลียร์เว็บนะ โอเค เว็บที่สิบสี่แล้วนะครับ ก็ วางจอมันบูเลยนะครับผม ให้ครบแปดตัวเลยนะครับ โอเค เราไม่ต้องหยุดเวลาแล้วนะครับ เรา auto แค่สี่ตัวพอนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับผม โอเค เอาจริงเงินเหลือนะครับ เจ็ดหมื่นกว่าก็วาง cooler เพิ่มก็ได้นะครับ แต่ผมไม่วางแล้วกันเนาะ โอเค ตอมอนนะครับ เดินเข้าบ้านแบบตึงๆนะ โอเค ลุย โอเคครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again.